คลิปเลย
อ๋อสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้
จังแคบหน้า
โอกาสดีนะครับ พี่นุ้ยกับพี่สอเนาะเออเอามา
ครับ โอเคครับ
มาผูกคอต่อแขนขึ้นบ้านใหม่
ดีไม่แห้งได้ล่ะเอ้ยโอ้ยคนลุกนำ
เออผูกคอต่อ
ไป
ค่ะ
แขน
ค่ะ
ผูกคอต่อแขน
ใช่
หายกว่านี้ดีกว่าเก่า
ต่างคนต่างเสียงเซ็กซี่เลยมื้อนี้น่ะ
อืม
เสียงบ่มีเลยมื้อนี้
อะไรจะว่าสำบาย
วันนี้ก็โชคดี
เว้า
ยินดีด้วย
หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
อืม
จนว่าบ่สามารถที่จะสะออกได้เพราะมันหลายบทเก้ารอเก้า
เออไรดิ สาธุครับ เอาเอาไทยนี่พี่ครับ
คุณยาย
เอายินดีกับอาจารย์ครับ
เอาสองอันเลย สาธุ สาธุ
บ่บ่เอาเป้าเล่นซื่อๆพี่ผูกให้แล้วนี่
ครับ ขอบคุณครับ
ผูกแล้วผูกแล้วผูก
ผูกให้เบียร์แล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วบ่เป็นหยังดอก
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
วันนี้ ขอบคุณทั้งพี่บอยสิริชัย
อ่า
พี่บอยสิริชัยทักมาขอเลขบัญชีอยากเอออยากเฮ็ดบุญนำ
ครับ
แล้วก็พ่อเข็มกมลไซ
โทรมาถามข่าวถาม
เออแล้วก็
มาถามข่าว
พ่อกันชัยพ่ออาชิตะ พี่สอพี่นุ้ยนะครับแม่แก้ม
แล้วก็แม่แก้มแม่แก้มก็ ซอยบุญมา
อืมแม่แก้ม
อืม
หลายๆท่านครับ ที่คนดังทั้งนั้นเลย
มีแต่คนดัง
มีแต่คนดังทั้งนั้นเลย
โอ้โชคดีตัวลูก
เออ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดมาก
อืม
นะครับ
บ่มี
บ่บ่หือ
เออ จะไปเป็นสุดเต้นใช่ไหม
คนมักมวน
ไปเอาไว้ใช้ก็ผ้าไหมเสียผ้าไหมเสียไว้ใส่ผ้า
เอาไว้นะ
เสีย
เขารัก
เขารักผู้ใดบุ
เออของหลังเขาจะเอาไปหยังนี่
อืมมีแต่ผ้าไหมงามๆเขาเอาไปหมู
ความไปก่อนตัว คนอยากไปใส่
ไปเกตอยู่ขอโทษน้องรัก
โอ้ยเนาะนาตะกี้เราอยู่กับทอมหน่อยแล้วล่ะเราเอาคนมานอนนำเขาจะมานอนนำเรา
เอาไว้นะกับถูก
เจ้าก็เลยรัก
นอนไปนอนหน้าพาพาสินหาย
ต้องพาสลงไหมเนาะ
พามาม่าพาเนี่ย
มีแต่ของมีแต่ของให้
บ่เหลือเลยบอกบัดเนี่ย
มีแต่แม่ว่าเอามาแต่งให้
วันนี้ หลังจากนี้เราก็สิ เดินทางเข้ากรุงเทพ
อีผิวเป็นจะได้ดีใจบอ
กรุงเทพ
ดีใจนำ
ดีใจจ้า
สิบแปดสิบเก้านาฬิกาไปส่งเอื้อยเพิ่นอยู่สนาม
อืม
สถานีรถไฟก่อน
นี่บอกเพิ่นจะเมื่อ
ส่ง
บ่บ่เอื้อยอีกผู้หนึ่ง
ส่งข่าวอั่นพี่น้อง FC นำแหน่ผ่านการพัดจะไล่เบิดซุแนวแล้วพินก็ได้แล้ว
เออผ่านการผ่านการพัชไลทุก
ทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างแล้วตอนนี้
พินก็ได้แล้วของบ้านแดงสรุปว่าก็
ของ YouTube
บ้านแดงได้ผิดแล้วขนลุก
ดูคลิป ดูคลิป เยอะๆซอยสนับสนุน
เออ พี่น้องมาเบิ่งคลิปเลยเต็มที่เลยบัดนี้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กับมือเล่าบอนี่เนาะ
เมื่อหน้าวันมาเป็นประสานมันใส่งานมันมาสั่งงานแล้ว แล้วเนาะว่าสะดอก
เนี่ย
เอาได้พินแล้วพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเป็น
ใช่
เป็นวัน
มือดีแล้วก็ข่าวดีพร้อม
เป็นวันดีมาก
เป็นมือดีแฮงเฮ็ดบุญเห็นว่าได้บุญอีหลี
มื้อนี้เชื่อไหมว่า
ได้บุญได้บุญอีหลีพี่น้อง
มันลุ้นทุกวันเนาะลุ้นทุกวินาทีกลัวมันมีอะไรติดขัดตลอด
อืมรุ่นซุมื้อ
แต่ว่า
เลย
ไปยังอยู่ตอนนี้ไหม
ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ในของเธอที่
ผูก
มันนกผูก
ที่แบบว่า
ให้ผูกให้ลูกให้เต้า
ไอ ตอนที่ลงข้อมูลของเอเซนน่ะ
บ่ให้บ่มาผูกขึ้น
มันไม่มีข้อไหนที่ไอ้นี่เลย
เออ
จุ่ม
มันไม่มีข้อไหนที่ให้ให้เราแบบ
นั่น ต้นจานบ้านแล้วผูกแขนให้ข่อย
ตีกลับเลย
ไอไอ
เออเอาเอาโอ
ผูกได้บ่
้
ใจแนวดับแนว
นอมันหลุนลึก
ให้ได้เมียได้หลายบอกเราด้วยเด้อแม่
ผูกได้บ่เนาะแม่ข่อย
น้ำหมากหล่นใส่โอ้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 
น้ำมักลูกเสียดายน้ำได้เด้อลูก
ครับ
น้ำลายลืมใช้มือพอสอน
ใดก็มีแต่ความสุขความเจริญในแนวใดไปทางใดมีแต่คนหักคนหอมเด้อลูกเอ้ย
ครับ คือยายผิวเนี่ยแหละคนหอมคนหัก
วาสนาที่
เออวาสนาดีเอ้า
เออเอาเอาเอาไปหาทางพุ่นอีกแล้วโอ้ย
ว่าเราผูกได้อยู่เด้ออย่าว่าเรา
ว่ามันมันหน่อย
มันง่อยสิเอา
มันง่อย
มันง่อยอยู่แต่มันจับได้นะ
จับทางนี้แม่ดึงทางนั้นเนาะ
มันไม่แห้งขนาดนั้น
เอาลูกเอา
มันจับยังบ่ได้
เด้อลูกเด้อต้องต่อต้านเด้อลูกเด้
จัก
อ
เออมันแย่งกันเด้อ
ถ้าเป็นสาวคือสีงามเนาะ
บ่
บ่งามติ
เออแต่ผมยาวเป็นเรื่องไม่น่าปะขนง
บ่ โอ้ไว้ผมยาว
เป็นไดบอกแล้วเล่นคนละเรื่อง
เห็นก็เลยเรื่อง
เจ้าเว้าเรื่องหนึ่งเรา
เราไปเล่นฮอตแม่นาคคุณ
แม่น
เพราะเราเป็นแม่นาคพระโขนง
ถ้าฟังได้เรื่องไม่น่า
คิดว่าเราบ่ตอบว่าเราเป็นลูกสาวพระอินทร์
ไม่น่าไม่ดีจะบอกให้
เราบอกแล้วแมนพระอินทร์พระพรหมพระหยังเราว่า
ไหนว่าเพิ่นจำได้
พระอินทร์
เออ
ครับผม
ลูกสาวหลาพระอินทร์เราอะ
คอยเนี่ยเป็นลูกพระอินทร์พระพรหมพระจิอาน
เออ เออ
คุณแม่พ่อขอยยกหอดึงคอยเนี่ยเป็นลูกสาวหละ
อืม
บุญที่เขาสั่งชื่อว่าแม่หล
โอ้เป็นลูกพระพุ่ม
ลูกพ่อพรหม
ะ
เออ
ลูกสาวหล้าพร้อมเดะ
ลูกสาวหลาสาวหลา
ผัวขอยชื่อว่าอ้วน
ฮะ
อืม
อันนี้นั่งบัดนี้
เอา ก่อน
นี่หายบาเขียนนี่
ต้องไปซื้อก้อนมาก่อน บ่ อืม
ฉันมันหาย
ไปส่งพี่อันมาผุนละอีกกลับมายังไปซื้อ
แล้วอันอยุดไอ้หน้าต่างอันนั้นบ่ใส่กรงบ่
บ่จ้าไว้สิละเดี๋ยวผุนละฉาบก่อนจะค่อยว่า
บ่มันมีแนวล็อกดีอยู่
บ่บ่บ่ยาก
กันใหม่
อืมเพราะว่าบัดเทื่อเราลืมล็อกลืมหยังนี่นะ
แม่นคันแม่นมีงบที่สิฉาบฉาบ อาจจะฉาบทางในก่อนพอได้อยู่
แล้วก็ฉาบบางๆก่อนก็ได้ อืม
แม่นฉาบฉาบทางใน
แล้วก็สีเอาสีแบบ
เอาทางนอกไว้จั่งซี้ล่ะไว้รอโจร
เออ
แน่แน่ลูกคนขอถามว่าแม่อันยังปูในบางตองกล้วย
อ๋อยังปูไปตรงกล้วย
เออเขาเขากิน
นั่นตัวแห้งเย็น
บ่เอาเขาว่าแม่เอายังปูคนนางกินข้าวไปตองกล้วย
โอ้ไปตรงกล้วยคือสมัยตะกี้
แม่ก็ไปบอกแขกละห่อเขาไปตัวเฮือนจะไปแปลกประตู
เราเป็นเราเองบ่
ฮะ
เราเป็นเราพี่น้องเอง
บ่เลาบ่เฮ็ดหยังเลย โอ้
เราพี่น้องไหม
บ่อี
ในพี่น้องก็ไอ้บ้า
อีว่า
อืม
ลูกเต้านี่ล่ะ ช่วยกัน
แต่ลูกข่อยเรื่องเขาจะฟัง
แม่นหมู่หมู่นก ไป
มีผัวสองจ้า
ผู้ใด
เล่านั่นล่ะ
ผัวข่อยก็อยู่
โอ้ยคนสองลูกสาม
อ่างทองอำเภอป่าโมก
นี่ผัวโอ้
เอาประวัติเจ้าของจ้ะ
เอาบักบกฝากมันหาบ่มีหยังให้
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้
โอ
ขอบคุณครับ
้ยขอบคุณค่ะ
ลูกบก
หมักบกอะไรนะไอ้
เอานั่นไปขวขอเลยจ้า
ผลไม้ตามฤดูกาล
ผลไม้ตามฤดูกาลขวขวไปนี่
หมากหมก
หมักบกยังไม่ได้
บ่
อ๋อยังไม่
คั่ว
โอ้งามงามพางามขนาดเลย
คั่ว ใช่คือพางามแท้
อุ้ยคือพางามแท้
โอ้เอา
โอ้พี่น้องได้ตั้งแต่ของฝาก
ได้กล้วยได้หยังครบ
เอานั่นไปขวด้วยจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาใจแล้วมันติดตามได้บนนั้นเป็นลูกพื้น
เออเดี๋ยวเพิ่นมีรถ อันนี้จีดอกเพิ่นมีหม้องวางอยู่จ้า
มันมาแทง มันมีทำ
จ้า
บอนบ่ซ้ำดอก
อันนี้
เสีย
ผู้ใดผู้จับดาก
น้ำใจน้ำใจจากมาดามผิวนะครับ
พวกก็
มานำผิว
ออก มาดามหิว
มาดามผิวแล้วเนาะเรารวยเนาะเห็นบ่
ขอบคุณครับ
รวยอยู่ใส
แล้วสิไปเอาเงินให้ฉันอยู่ว่าหั่น
รวยแล้วเนาะ เอ้าซั้นสิเอากล้วยมาได้ติเนาะ
เงินมันมีพ่อเจียวใส่อย่างเดียวบ่ข้างใครพี่นางเอ๋ยอาใส่ลูกและเต่า
เออเป็นใด
แต่ว่าอาจสิเป็นมาดามล่ะเพราะว่าเราเราย่างไปแล้วเราก็บอกเพิ่นว่าเอากล้วยมาให้แหน่เพิ่นก็เอามาส่งฮอดเรือนเลย
ทั้งเบิดนั่นกูทุกคน
อีหลี
น้องเพชรโป
บ่ธรรมดาเดะ
เนาะ สั่งได้ดั่งใจเลย
สร้างได้ดังใจ
เขาเอามาให้ฮอดหม้องเนาะ
เขามาให้ถอดบองมาเลยข่อยเป็นคนน้ำใจ
ต้อง
ของได้แล้ว
แล้วจะใจหรือติ
เอาแล้วแล้ว
โอ้ ดีมาก สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาดามเนาะอันนี้จ่ายหรือยังอ่ะ
เราบ่ธรรมดา จ่ายแล้ว
เรียบร้อยจ้ะ
อา เป็นใด เราเคลียร์เบิดแล้วระดับ โอ้
ลูกตาย
เออ
เดือนละสองพัน
อืม
เออ
แล้วคนพูดข้าเอก
ใช่ ลูกชายกันเลย
ลูกชายเดือนละสองพัน
เงินผู้เฒ่าอีก
แบ่งไปค่ะขวา
หกร้อย
เงินผู้เฒ่าหกร้อย
แล้วก็รูดของ
กินจนดี
รูดของอีก
อืม
ภาษารูดได้แล้วจ้า
อ๋อมันมันก็ได้อะไรนะพันเอ็ดใช่ไหมพันเอ็ดห้าสิบ
อันนี้รูดนะจ้า
ครับ
โอ้ติดสายลงนี่เขาถือว่าเป็นบุญเป็นงาน
ของอันเนี้ย
เจ๊
มาเฮา
เออเป็นบุญเป็นงานบ้าน แล้วมีเงินบ่แล้วมีบัตรคนจนเงินบ่
เฮ้ ย
มีมีจ้ะมี
ว่าเขาเจะสิให้ผู้ใหญ่บ้านเขาเจะสิเฮ็ดให้เด้
ก็ได้แมนแล้วมีอยู่
คนละเครื่องมีบ่คุณยาย
ไม่คนละครึ่งไม่ได้
ก็คือคุณยายไม่มีโทรศัพท์ได้
ถ้าถ้าถ้ามีไอ้เนี้ย
เออบ่ได้ดอกพูดละ
ใช่ค่ะ
มันก็จังสีแล้วพี่
อันนี้ได้
อืมหนูก็ได้คนละครึ่ง
นี่ก็ได้ ได้รองเท้าลาก็ได้คนละครึ่ง
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป
ค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์
แต่ข่อย
วันนี้พี่สอกับ
ข่อยข่อยมักมวน
พี่หมอนุ้ย
เดี๋ยว
เด้
นะครับเพิ่น
สิไป
อค่ะคุณหมอ
มา
บ้านนั้น
จ๋า
ร่วมกัน
วันใหม่ต่อ
มักมวนเด้อแม่อำเภอ
เออ ไปบ้านน้องวันใหม่
เพราะว่าผมจะไป
จ๋ามักมวนเด้อจ้าอย่าปิดหาข่อยเด้อ
ทำธุระที่คูเมือง
อาๆ
มาหาทีมงานหมู่พวกเนี่ย
เออ เพิ่น
มันบ่
ไปธุระคูเมืองต่อ พอดี
ป่าก็เด้อป่าผัวก็เด้อป่าแล้วเด้อป่าผัวก็เด้อ
เออ
เออถือแล้วพี่น้อย
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะลูก อื้อ
แต่ว่ามันเย็นเด้เบียร์
จ้ะเย็นอยู่
อืม
อ่า พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ปกติคิดว่ามันจะร้อนมันบ่ร้อน.